สวัสดีครับ ผมชื่อนายณพวุฒิ บูรณกิจวิสูตรมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกลครับ วันนี้มินิโปรเจกต์ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ Auto Light Bulb หรืออีกชื่อหนึ่งคือหลอดไฟอัตโนมัติ มันจะทำงานแค่ในเวลากลางคืนเท่านั้น และเมื่อมีการเคลื่อนไหวแถวนั้น มันจะตรวจจับและเปิดเองอัตโนมัติ และจะดับลงในเวลาต่อมาครับ แรงบันดาลใจของผมก็คือเนื่องจากอยากลองทำสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาตั้งนานแล้ว เพราะคิดว่าสิ่งประดิษฐ์นี้มีประโยชน์ทั้งคนในบ้านและตัวผมเป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ในการทำสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มประสบการณ์ของตนเองให้มากยิ่งขึ้นครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากคนในครอบครัวของผมต้องทำงานจนดึกทุกวัน และเมื่อถึงเวลากลับบ้านไฟทุกอย่างก็ปิดหมดแล้ว แต่พอเปิดไฟไว้ให้ คนที่เข้ามาคนสุดท้ายก็เริ่มปิด ทำให้ไฟมันเปิดข้ามวันกันเลยทีเดียว หลอดไฟตัวนี้ผมเลยเริ่มจากการเขียนวงจรจากเว็บ Tinkercad ตัวนี้ของผมจะเป็นตัวตรวจจับแสง และเซ็นเซอร์ตัวนี้ของผมจะเป็นตรวจจับการเคลื่อนไหว ต่อมาก็เขียนโค้ด ตัวนี้ก็คือถ้าแสงมันมากกว่าค่าที่กำหนด มันจะเปิดใช้งานทันที อันนี้คือแบบจำลองของอุปกรณ์ของผม จะมีตัว Arduino อยู่ข้างในตัวสี่เหลี่ยมนี้ มีเซ็นเซอร์ PIR sensor เป็นตัวเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวกับ Photoresistor คือตัวจับแสงอยู่ตรงตุ่มตรงนี้ของผม และส่วนตัวสี่เหลี่ยมคางหมูสองฝั่งนี้เป็นตัวหลอดไฟครับ การติดตั้งเบื้องต้นนะครับ ก็คือผมจะนำไปติดกับผนังหรือเสาตรงที่เราต้องการ เพื่ออำนวยความสะดวกในการมองเห็นในตอนกลางคืน หรือถ้ามีพื้นตรงไหนมืดๆ ก็หาติดตรงเสาตรงนั้นได้เลย การทำงานของหลอดไฟของผมนะครับ เมื่อเริ่มทำงานปุ๊บตั้งค่าอะไรเสร็จแล้ว หลอดไฟจะเริ่มอ่านค่า เมื่อแสงมากกว่าค่าที่กำหนด ก็จะเริ่มทำงานต่อไป ไปต่อที่เซ็นเซอร์ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ ตัวหลอดไฟก็จะเปิดทันที แล้วก็ delay 10 วิ หรือว่าถ้ายังมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ ตามนี้เลยครับ เมื่อระดับแสงหรือว่าแสงแบบแสงพระอาทิตย์อะไรพวกนี้ มันแบบต่ำกว่าค่าที่กำหนดหลอดไฟของผมจะเริ่มทำงานขึ้น และเมื่อมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวหลอดไฟก็จะสว่าง 10 วิ และผ่านไป 10 วิหลอดไฟก็จะดับ เสร็จแล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆ สรุปผลนะครับผม ตั้งแต่มีหลอดไฟตัวนี้ มันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนในบ้านผมมากๆ เวลาผมกลับมาดึกๆอะไรอย่างเงี้ย และมีของเต็มมืออีก หลอดไฟตัวเนี้ยทำให้ผมมองทางได้ชัดขึ้น เนื่องจากสวิตช์ไฟต่างๆ มักอยู่ในบ้าน ผมไม่สามารถเข้าไปบ้านเปิดไฟแล้วก็ออกมามันเสียเวลา เหตุนี้หลอดไฟอัตโนมัติตัวนี้ช่วยผมไว้ได้ดีเลยทีเดียว จากนี้ไปผมขอจบการนำเสนอมินิโปรเจกต์ของผมเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าสิ่งประดิษฐ์ของผมจะช่วยพวกคุณได้อย่างมาก ขอบคุณครับ